แปด กิพพิธานกัปปะอุณาทิกันดะ กตังริกิตภาวะกัมเมสุกิจจกตะคถา กัมมนิทุติยายังกโต ขยาทิหิมันมาจโตวาสมาธิหิธรรมาขหัสสุปทัสเสวามาสุสาสุสาจะชังระจะเชงราอาปุพาจรัสสจะอาลากาลสเลหิลยามาทิสาทัสสะโลจะเปสาติสาขาปตากาเลสุกิจจาอวสกาธมิเนสุนีจะอังกรหาสกาทิหิตุงวชาทิหิปพัชชาทโยนิปัจจันเต วิโลโปจาสัจชานังกคานานุพันเท นุทาทิหิยุนะวูนะมนานานา กานะนากาสกางริเตหิจาอิยาตมะกิเอสานมันตสังโรทีคังกวาจิทิสัสสะคุณังทงรังสักขีจะชาทีหิมติพุทธีปูชาทีหิจักโต เวปุสีทววามูกุทาภูหวาทีหิทุตติมานิมานิพเตอโกเสนัมหานิเอกาทิโตสกิสกขตุงสุนาสุนาโสนาวานุวานุนุนกุนานาตังรุนัสสะสุสุจะยุวัตสุวัตสุวุวานุนูนากาเลวัตมานาตีเตนวาทโยภวิสติขมาทีหินีคินกิริยายังนวุตโวภาวาวาจิมหิจตุทีกัมมานิโน เสเสสสังนตุมานานาชาทาทีหิตตังกรันวาทาทีหินิโตคะเน มิทาทีหิตติติโย อุสุงรัญชทังสานังทังสัสสะทะโททธาจะสุวุสานมูวุสานมโตโทจะกรัญชุทาทีหิทาทิทขิงรากวจีชทาโลโปจะปฏิโตหิสะเหงรันหิงรันกัตยาทีหิโก คาธามคะมานังคันทันทะคันธาปตาทีหยลังปุทัสสะปุถุปทาโมวาสัสวาทีหิตุทโวจยาทีหิอีวังโร มุนาทีหิจิวิทาทีหายุงโรหนาทีหินุนุตโวกุตาทีหิโท มนุปุงราสุนาทีหิอุสนุสีสา อิติกิพิธานากเปอุนาทิกโปชัตโทกันโด อุนาทิสุตตังนิธิตัง กัจจายนะสุตตังนิธิตัง สุตตสังคหคาถา สันทิมหิเอกปัญญาสังนามัมหิทวิสตังภเว อัฏฐางรสาธิกันเจวะกางระเกปัญจตาลีสัง สมาเสอัทวีสัญจะทวาสถิตติเตมะตัง อัฏฐางรสาสตักยาเต กิเตสุตตาสตังภเว อุณาทิมหิจะปัญญาสังสุตตะเพทังปกาสิตัง